ข้อดีไหม ดีวันนี้มีแบบฝึกมาให้นักเรียนฝึกอีกห้าข้อ ให้ขีดถูกหน้าประโยคที่ ที่มีคำที่มีความหมายโดยตรงและขีด ผิดกากบาทเห็นไหม หน้าประโยคที่ มีคำที่มีความหมายโดยนัย เข้าใจไหมคะ ถ้าโดยตรงก็ขีดถูกถ้าโดยนัยก็ขีดผิดนะคะ ยังไม่หมด และวง รอบคำก็คือวงกลมนั่นเองนะคะที่มีความหมายโดยนัย วงไว้นะวงไว้นะจะวง รีหรือวงกลมก็ได้ถ้ามันกลมไม่ได้ก็รีไปก็แล้วกัน ให้วงก็แล้วกันนะคะ ใช้สีวงก็ได้ใช้ปากกาก็ได้ให้สีแตกต่างกันถ้านักเรียนใช้สีน้ำเงินก็ใช้ปากกาสี แดง ในคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะเข้าใจหรือยังอ่าเข้าใจแล้วกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองพร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อมนักเรียนปลายทางพร้อม ไปดูเลยต่อเป็นข้อที่หกเลยนะคะนักเรียนไม่ต้องเขียนใหม่ต่อเป็นข้อที่หก ออกขีดเส้นไปแล้วเอาขีดเส้นไปแล้วก็ไม่เป็นไร เขียนก่อนจ้ะยังไม่ต้องรีบยกมือ ถ้านักเรียนไม่เขียนนักเรียนจะขีดถูกได้ไหม หรือจะถูกอย่างเดียวขีดได้อย่างเดียว ขีดถูกอย่างเดียวไม่อยากลอก เอาเอาไว้ดูกันแล้วกันเหลือเวลาตั้งห้านาที ยังไม่ค่อยได้เขียนเลยใช่ไหม เอาเขียนสองข้อไปก่อนแล้วนักเรียนก็ขีดถูกขีดผิด เรียบร้อยแล้วยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วกลุ่มไหนได้ยกมือ กลุ่มที่สองได้กลุ่มที่สองตอบ
ความหมายโดยนัยค่ะ
ความหมายโดยใน
ข้อที่หก
ข้อ ข้อที่ ข้อที่
หก
ข้อที่หกความหมายโดย
ใน
ในเพราะนั้นต้องวงกลมไหมต้องวงไหม
วงค่ะ
วงวงคำไหน
ไข่โป่ง
ไข่โป่งเพื่อนๆได้ยินไหมคะ สิริมาศบอกว่าข้อที่หกหนูกา กาถูกหรือกาผิด กาผิดเพราะว่าเป็นความหมายโดยในถูกไหม ไหนใครถูก เอามือลงต้องวงด้วยวงคำไหน วงคำไหนคะ
ไข่โป่ง
วงคำว่าไข่โป้งไข่โป้งมีความหมายว่าอะไร ผู้ชายคนนี้พูดจาไม่ระวังปากสักวันจะโดนไข่โป้ง ไข่โป้งเนี่ยพอพูดก็เป็นที่รู้จักของคนในกลุ่มที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับคำนี้ไข่โป้งคืออะไร พูดจาไม่ระวังปากก็คือพูดจาจะไม่ดีใช่ไหมไปพูดว่าคนนู้นคนนี้สักวันจะโดนอะไร ไข่โป้งก็คืออะไรนั่นเอง ไหนใครรู้ยกมือ ได้ยินแว่วๆ อ่ะตอบตอบตอบออนนิชาสุขศรีส่งมาให้ออนนิชาเร็วเลย
ยิงค่ะ
ยิงใช่ไหม จะถูกยิงนั่นเองใช่ไหมคะไข่โป้ง ถูกยิง ปืนดังไง บางคนบอกโป้งถ้าได้ยินเสียงโป้งอะไรนี่ให้สงสัยไว้ก่อน ปืนใช่ไหม อ่าถูกต้องนะถูกต้องปรบมือดังๆให้ออนิชาด้วยค่ะ กลุ่มที่สองรับไปสิบคะแนนเอาข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเร็วเลย ปิรดาตอบ ตอบว่าอะไร อะไรนะคะ กาผิดถูกไหมถูกไข่โป้งวงไว้ก่อนนะคะ ข้อที่ข้อที่เจ็ดกาผิดคำไหนคำไหน ไกลออกเสียงให้ชัดเจนไกลปืนเที่ยงมีความหมายว่าอะไร กันดารชนบทห่างไกลความเจริญใช่ไหมโอ้ใช่ มีความหมายแบบที่พีรดาบอกนะคะนักเรียนก็วง คำว่าไกลปืนเที่ยงนะคะเรายังไม่มีไฟฟ้าเลยใช่ไหมนักเรียนดูจากคำที่อยู่ในข้อความแล้วก็ตอบได้กลุ่มนี้ที่หนึ่งก็รับไปสิบคะแนนเสมอกันเอาผ่านไหม ผ่านอีกสามข้อรวดเร็วเลยเวลาเหลือหนึ่งนาที อ่าภูริทัศน์ยกมือก่อนภูริทัศน์ตอบค่ะข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่แปดตอบว่าอะไรคะ ผิดหรือถูก
ผิดครับ
กาผิดหรือกาถูก
กาผิดครับ
กาผิดเพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายโดย
ในครับ
โดยในคำไหนคำไหนที่ต้องวง
เสน่ห์ปลายจังหวะครับ
เสน่ห์ปลาย
จังหวะ
จวักมีความหมายว่าอะไรคะ มีอะไร
โด
แม่บ้านที่มีเสน่ห์ปลายจวัก
เออ
พอพูดถึงเสน่ห์ปลายจวักจะนึกถึงอะไร อ่าทำอาหารอร่อยทำอาหารเก่งดีมากค่ะข้อที่เก้าใครได้เร็วเวลาหมดแล้วสิริมาศยกมือก่อนตอบว่า สิริมาศตอบว่า
ผิดค่ะ
อ่ากาผิดเพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายโดย
นาย
ในคำไหนคำไหน
ถูกคอค่ะ
ถูกคอไม่ได้หมายถึงอะไรมาถูกที่คอนะคะแต่มีความหมายว่า
ค่ะ เอ่มชอบใจกันคุยกันแล้วชอบ
อ่า ชอบใจกันถูกกันเข้ากันได้นะคะคุยกันรู้เรื่องถูกคอนะคะ ข้อที่สิบข้อสุดท้าย สิริมาศยกมืออีกแล้วตอบ
ความหมายโดยตรงค่ะ คือ
ความหมายโดยตรงคือคำว่าอะไร
ไกลมาก
อ่าดูไกลเมื่อสักครู่นี้ต่างกับไกลปืนเที่ยงนะคะเพราะฉะนั้นกาเครื่องหมายอะไร
เทียง ถูกค่ะ
ถูกนะคะไม่ต้องวงอะไรเลยเพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายโดยตรงสิบข้อกลุ่มที่ชนะก็คือกลุ่มที่ สองนะคะปรบมือดังๆกลุ่มที่สองหน่อยค่ะ นักเรียนก็ลองประเมินตนเองดูนะคะที่นักเรียนทดสอบไปทั้งหมดเป็นการใช้คำที่มีความหมายโดยตรงโดยนัยนักเรียนมีความรู้คำที่มีความหมายโดยตรงโดยนัยมากน้อยแค่ไหนเนี่ย โอกาสต่อไปถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจหลายๆคนยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถไปหาความรู้อ่านเพิ่มเติมแล้วก็ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ